ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ต้อมชวนมาไหว้พระนะครับครับมาไหว้พระวัดปทุมวนารามราชวรวิหารนะครับ ครับนี่คือเศียรพญานาคนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ อยู่หน้าพระอุโบสถนะครับผม ครับ ดูมาเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีฉายาว่าวัดป่ากลางเมืองนะครับ วัดปทุมแล้วนะครับ ก่อนเข้าวัดนะครับ
อ่ามะลิหอมพวงละสี่สิบจ้า
ซื้อพวงมาลัยไป กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ
อันนี้สามสิบค่ะ อันนี้กล้วยไม้สามพวงร้อย
ก็คุณยายก็จะขายอยู่หน้าวัดนะครับผม
ค่ะ
เมื่อกี้เห็นมือไวๆนะครับนี่ครับ ครับราคาไม่แพงนะครับ สวยมากเลยครับ ผมก็ซื้อพวงมาลัย ดอกมะลินะครับผม อ่านี่ครับ ก็ขวามือก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม ครับตรงกลางก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ วัดปทุมวนารามนะครับ ครับด้านซ้ายก็จะเป็นสวนป่านะครับศรัทธาธรรมนะครับผม ครับเดี๋ยวจะพาเดินเข้าวัดนะครับผม นี่ครับเดินเข้าวัดนะครับ วัดปทุมวนารามนะครับผมนี่ด้านหน้าเมื่อสักครู่นะครับนี่ครับคือพระอุโบสถนะครับนี่ก็คือตึกเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมตึกสูงๆนะครับทำวัดอยู่ท่ามกลางความเจริญและความวุ่นวายนะครับ ภายนอกนะครับ แต่ภายในวัดนี้สงบมากๆเลยนะครับ ครับพาชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นะครับ เงียบสงบนะครับ แล้วก็มีต้นไม้นะครับ ครับร่มรื่นดีนะครับผม ครับด้านนู้นก็จะเป็น พระวิหารนะครับ ครับก็ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับสำคัญประจำวัดนะครับ นี่ครับนี่คือเรือนพระศรีมหาโพธิ์นะครับ เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ประดิษฐานอยู่ณที่นี้นะครับผม นี่ครับเข้ามาไหว้ก่อนนะครับ ครับสักการะท่านนะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมก็จะพาไป ชมพระอุโบสถนะครับ แล้วก็ไปไหว้นะครับ พระประธานนะครับผม ครับเสร็จแล้วครับ ครับนี่ก็ถ่ายให้ดูโดยรอบนะครับของพระอุโบสถนะครับและพระเจดีย์นะครับผม ครับพระเจดีย์ก็จะประดิษฐานนะครับพระสรีรางคารนะครับผม นี่ครับมีต้นไม้เยอะแยะนะครับร่มรื่นเลยครับนี่คือเศียรพญานาคทั้งซ้ายและขวาของพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปไหว้พระสายกันนะครับหรือว่าพระใสนะครับเป็นพระประธานในพระอุโบสถนี้นะครับ ก็วัดนี้เป็นวัดหลวงชั้นตรีนะครับนิกายธรรมยุต นิกายนะครับ เป็นธรรมยุตนิกายนะครับ ครับก็จะมีพระวิหารด้วยนะครับเดี๋ยว พอไหว้ ในพระอุโบสถเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะพาไปที่พระวิหารนะครับ นี่ครับฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยครับพญานาคนะครับ ครับ เจ็ดเศียรนะครับผมก็พญานาคก็จะเป็น พญานาคประจำวันของผมนะครับผมเกิดวันเสาร์นะครับผม ก็จะ มีพญานาคนะครับ เป็นพญานาคประจำวันของวันเสาร์นะครับผมนี่ก็จะพาขึ้นพระอุโบสถนะครับผมไปไหว้ พระใสนะครับผมเป็นพระประธานนะครับนี่ครับขึ้นบันไดมานะครับเรื่อยๆเลยนะครับ อ่าเห็นพระอุโบสถจะสวยงามมากเลยนะครับด้านในนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นคาถาบูชาหลวงพ่อพระสายนะครับพระสายหรือว่าพระใสนะครับไม้มลายสอเสือก็ได้นะครับผมยอยักษ์นะครับ อ่าบทสวดนะครับเพื่อนๆแคปไปได้เลยนะครับ แคปไปบูชาไว้นะครับ ครับสวยงามนะครับร่มเย็นนะครับภายในนะครับแล้วก็มี กล่องนะครับให้ รับ บริจาคนะครับสำหรับ ทำนุบำรุงวัดนะครับผม ครับนี่ก็ถ่ายให้เห็นนะครับภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับสวยงดงามมากเลยนะครับ ทั้งบนฝาผนังนะครับแล้วก็บนเพดานนะครับเพดานวัดด้านบนนะครับเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูนะครับ อาจมีโคมไฟระย้าเลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ครับวิจิตรบรรจงนะครับ ครับพระ ใสนี่ก็จะเป็นเอ่อก็เรียกว่าเป็นพระพุทธรูปสำคัญนะครับผม เป็นศิลปะล้านช้างนะครับจากเวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับผม นี่ครับบานประตูนะครับบานประตูพระอุโบสถนะครับผม ครับภายในนี้ก็จะสงบนะครับมี ผู้คนนะครับประชาชนไม่ว่าจะเป็นต่างชาตินะครับ หลากหลายประเทศนะครับก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ วัดนี้ก็จะเปิด เจ็ดโมงเช้านะครับปิด สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นนะครับผม ครับ ครับเมื่อกราบไหว้นะครับแล้วก็ เอ่อวาง พวงมาลัยนะครับผมสักการะท่านนะครับแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าหยอดตู้บริจาคนะครับสำหรับทำนุบำรุงพระพุทธ ศาสนาในวัดนี้นะครับ นี่ครับแคปไปได้เลยนะครับไว้สวดนะครับนี่ครับพวงมาลัยนะครับ วางไว้บนพานเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม ครับ ครับตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับจากพระอุโบสถนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปที่พระเจดีย์นะครับ ครับพาไปชมพระเจดีย์นะครับ ครับกว้างใหญ่นะครับผม นะครับมีห้างล้อมรอบเลยนะครับผม ครับด้านโน้นก็จะเป็นห้างพารากอนนะครับผม ครับถ่ายรูป บันทึกไว้นะครับว่ามาแล้วนะครับผม ครับนี่ก็จะเป็นพระเจดีย์นะครับประดิษฐานพระสรีรางคารนะครับผม ครับเจดีย์องค์ขาวๆนี่ครับ แล้วก็มีศาลา ราชศรัทธานะครับผม ครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ด้านอีกด้านหนึ่งด้านหลังก็จะเป็นห้าง ค้าขายนะครับค้าขายเสื้อผ้านะครับผมแพลตตินัมนะครับผมอันนี้ครับ ต้นไม้นะครับ ร่มรื่นดีนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะพาไป ชมพระวิหารนะครับ ครับไปไหว้ พระเสริมและพระแสนนะครับผม อันนี้มาดู พามาดูนี่ก่อนนะครับธรรมจักรนะครับผม ธรรมจักรเก่าแก่นะครับสวยงามมากเลยครับ นี่ครับผม ครับอยู่ตรงหน้าพระวิหารนะครับ ครับมีธรรมจักรสอง สอง อันนะครับสองแท่นนะครับอันนี้แท่นนี้ก็จะเป็นพระธรรมจักรที่ถวายในหลวง รัชกาลที่เก้านะครับผม ครับสวยงามนะครับผม นี่คือ พระวิหารนะครับ พระวิหารนี้ก็จะประดิษฐานนะครับพระพุทธรูปสำคัญนะครับคือพระเสริมและพระแสนนะครับผมอันนี้คือพระเจดีย์นะครับ ครับที่ประดิษฐานพระสรีรังคานะครับ เจดีย์สีขาวนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับพาขึ้นมาแล้วนะครับ ในพระวิหารนะครับ ครับ มองไปด้านหน้านะครับก็จะมีพระแสนนะครับและพระเสริมนะครับ ครับประดิษฐานอยู่นะครับให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้สักการะนะครับ ครับแล้วก็มีบทสวดมนต์ด้วยนะครับผม ก็เป็น ศิลปะล้านนานะครับผม ของเวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับผม เป็นพระพุทธรูปหล่อปางมารวิชัยนะครับผม ครับสวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับจิตรกรรมฝาผนังนะครับสวยนะครับ ครับภายในก็สงบนะครับแล้วก็มีความเย็นนะครับ ก็มีคนมานั่งสมาธิกันนะครับนี่ครับคือพระคาถาบูชาหลวงพ่อพระเสริมนะครับ ครับตั้งนะโมด้วยนะครับผมสามจบนะครับ นี่ครับ พระเสริมและพระแสนนะครับ วัดปทุมนี่ก็จะมีชื่อด้านการเจริญวิปัสสนานะครับและก็การนั่งสมาธิฟังธรรมนะครับ ครับแล้วก็ที่นี่ก็จะมีรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่นนะครับจากสมาคมสถาปนิกสยามนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะครับผม ครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ได้รับรางวัลนะครับผม ที่ประชาชนส่วนใหญ่จะเรียกขานกันก็คือในนามของวัดป่ากลางเมืองนะครับ ครับนี่ครับคือเจดีย์ประดิษฐานพระสรีลังคารนะครับ ครับด้านหลังก็จะเป็นห้างนะครับสูงใหญ่นะครับ ครับภายนอกวัดก็จะมีแต่ความวุ่นวายนะครับครับประชาชนก็ หลบหลีกเลี่ยงความวุ่นวายนะครับเข้ามาสวดมนต์นะครับฟังธรรมฟังเทศน์กันนะครับ ครับสงบจิตสงบใจนะครับผม ครับก็ ชวนเพื่อนๆนะครับเข้าวัดฟังธรรมกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนนะครับที่เราสะดวกนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นวันพระก็ได้นะครับ ครับนี่ครับเป็น เจกันนะครับโบราณเลยนะครับทำจากหินทรายนะครับ ครับก่อนจะออกจากวัดนะครับก็เข้ามาไหว้พระตรงนี้ก่อนนะครับทางออกนะครับก็จะมา เอ่อขอพรนะครับแล้วก็เสี่ยงเซียมซีด้วยนะครับผม นี่ด้านขวาก็จะเป็น พระพุทธรูปประจำวันนะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับผมอาทิตย์นะครับ อ่านี่ครับ ก็ ซื้อดอกบัวนะครับธูปเทียนนะครับไหว้ตรงนี้นะครับ ครับก่อนออกจากวัดนะครับ ครับแล้วก็เสี่ยงซิมซีนะครับเสี่ยงซิมซีนะครับ ก็ได้เบอร์หนึ่งห้านะครับผมผมได้เบอร์หนึ่งห้านะครับ ครับครับส่วนคุณจูก็ได้เบอร์หนึ่งนะครับผม เป็นหนึ่งหนึ่งห้านะครับแล้วก็พาเดินชมนะครับสวนป่านะครับ สวนน้ำนะครับ ครับมีน้ำพุด้วยครับสงบนะครับสงบร่มรื่นนี่นะครับผมนี่ครับ ท่ามกลางธรรมชาตินะครับเรียกว่าวัดป่ากลางเมืองนะครับผม นี่ครับน้ำสะอาดนะครับ ครับบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับครับส่วนด้านหน้านั้นก็จะเป็นห้างพารากอนนะครับผมเมื่อเห็นตึกสักครู่นี้นะครับ นี่ครับให้ชมนะครับผม ครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับเพื่อนๆนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ครับสวัสดีครับ